อ่ามาครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ กล่องใหญ่ๆสองกล่องนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า เพิ่งมาส่งนะครับ เมื่อวานนี้เลยนะครับ คือเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแกะรีวิวกันเลย เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป นะครับทีนี้ขอเล่ารายละเอียดก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คือสองกล่องเนี่ยนะครับมาในเซตของเอ่อชื่องานอะไรนะครับก็คือเป็นงานของ Black Studio นะครับซึ่งเป็นงาน ของค่ายหนึ่งนะครับเป็นงานเรซิน นะครับ สองกล่องนี้นะครับเป็นเอ่อมาจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นะครับซึ่งเป็นสองกล่องสองตัวละครนะครับแต่ว่าในซีรีส์เซตเนี้ยก็คือมีทั้งหมดหกตัวละครนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันคือตัวละครอะไรกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยในส่วนของ สองกล่องนี้นะครับตัวละครก็คือกล่องใหญ่เนี่ยนะครับก็คือน้องแบ็กมาเรีย นะครับที่บอกเลยว่าเป็น เป็นอะไรที่เอ่อตอนที่เปิดตัวนะครับทีมงานหกล่องนภาเนี่ยนะครับก่อนอื่นนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงต้นคลิปเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยแอดถือว่า ไม่ได้จะไม่ได้ spoil อะไรแล้วกันนะครับเพราะว่าถือว่าหกตัวละครเนี้ย นะครับที่จะเป็นตัวละครที่แอดจะมารีวิววันนี้เป็นตัวละครที่ออกมา จากการ์ตูนเนี่ยนะครับนานพอสมควรแล้วนะครับก็อย่างกลุ่มหกล่องนภาเนี่ย นะของแก๊ง ไคโดร้อยอสูรเนี่ยนะครับก็คือเปิดตัวนะตอนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับในมังงะนะครับเปิดตัวตอนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเล่มเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่เล่มที่เก้าสิบเจ็ด นะครับแต่ถ้าใครสงสัยว่าเฮ้ยทำไมแอดถึงจำได้แม่นขนาดนั้นเพราะว่าตัวเลขมันจำง่ายนะครับตอนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เล่มที่เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวจบปิดลายตัวนี้ก็คือจะเป็น X-Deck นะครับ X-Deck ก็คือเป็นหนึ่งในหกล่องนภาเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าแฟนๆชอบเยอะนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มสิบเอ็ด Supernova นะครับแล้วก็ด้วย character ของมันค่อนข้างเท่ก็คือมันเป็นเอ่อกินผลปีศาจเนี่ยนะครับแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวยังไงข้อมูลตัวละครเนี่ยแอดก็คงไม่ได้ให้อะไรเยอะนะครับเพราะว่าเราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะจาก เอ่อเด็กก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้แบบเพิ่งมาคือยังไม่ได้แตะเลยนะ ยังไม่ได้แตะแม้กระทั่ง เทปใสนี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือ เซตเนี่ยนะครับออกมาแล้วทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับ ออกมาแล้วสี่ตัวด้วยกันก็ กลุ่มหกล่องนภาใช่ไหมก็มีทั้งหมดหกคน นะครับ ก็สี่ตัวแรกออกไปแล้วนะครับมีถ่ายรูปลงลงเพจไปบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวนะครับก็ตัวสองตัวนี้ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นตัวเด็ดของ ของลายนี้เลยนะก็เลยมารีวิวสองสองตัวที่เป็นตัวปิดท้ายนี่แหละนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วกลุ่มหกล่องนภาเนี่ยเกี่ยวอะไรกับฮิมุระเคนชินไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเคยดูเรื่องซามูไรพเนจรนะครับ ซามูไรพเนจรเนี่ยฮิมุระเคนชินจะใช้เพลงดาบล่องนภา นะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกลุ่มหกล่องนภาไหมก็คือไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย โอเค อ่า นี่ก็เป็นหน้าตากล่องครับ ก็เป็นรูปนะครับ พี่เด็กสุดเท่นะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เออเราไม่ spoil ดีกว่านะครับ แต่เอาเป็นว่าผมรู้สึกว่าเขาเท่แล้วก็ เออเป็นคนหนึ่งที่ สามารถใช้พลังของผลปีศาจได้อลังการมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เราอ่ะ เราดูแล้วเรารู้สึกติดตามเขาคือเป็นปริศนาไงว่าสรุปคือเฮ้ยมันจะเอาไงวะ สรุปมันจะเป็นพวกพระเอก เอ๊ะ หรือมันไม่ใช่ หรือมันจะเป็นพวกไหน หรือว่ามันจะเป็นพวกอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งในวันพีซเนี่ยมีอยู่หลายฝ่ายมาก ทั้งฝ่าย เอ่อ โจรสลัด แล้วก็ฝ่ายที่ เอ่อ เป็นโจรสลัด มีโจรสลัดก็จะมีฝั่งร้ายฝั่งดีนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งทหารเรือ แล้วก็จะมีคณะปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเด็กเนี่ยก็เป็นคนที่ เอ่อ แฟนๆก็ต้องคอยลุ้นตลอดว่าสรุปมันจะออกมาฝั่งไหน โอเค ปึ๊บ กล่องของแบ็กมาเรียจะหนักแล้วก็ใหญ่มาก ที่สุดแล้วนะ เพราะว่าน้องตาม character นะครับ ก็คือในการ์ตูนน่ะน้องคือตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญนะครับ สวยมากๆด้วย อ่า คือเรียกได้ว่า เราเห็นการเปิดตัวของหกล่องนภาเนี่ย เราคาดการไว้ได้เลยว่า อันนี้คือเป็น character ที่เขาทำ figure ออกมาแล้วนะครับ มันจะขายดีมากๆแน่นอนนะครับ โอเค กลับหัว ก็นี่เลยครับตามนี้นะครับ อ่า นะครับ ทีนี้อย่างของน้องแพ็กมาเรียเนี่ยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยอาจจะติดติด rate นิดนึงนะนะครับ ตัวกล่องอาจจะติด rate นิดนึงนะ เพราะว่าเป็นตัวที่ทางงานเรซินเนี่ยเขาเขาอ่าเอ่อเรียกได้ว่าออกแบบที่เขาเรียกว่าแบบ cast off นะครับ ก็คือมีสามารถเอ่อถอดชุดออกได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็เพื่อสมนาคุณแฟนๆโดยเฉพาะนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บน้องแบ็กมาเรียไว้ก่อน ไว้เป็นคนสุดท้ายนะครับ เราจะมารีวิวพี่เด็กกันก่อนนะครับ โอเค ปึ๊บ แกะออกมาเลย ตัวกล่องอ่ะผมคิดว่าเขาทำสวยมากนะ นะครับ อย่างของสี่คนก่อนหน้านี้ ก็เป็นลายแบบนี้นะครับ นะครับเป็นลายลายแบบ เออคือตัวละครเนี่ยอยู่หน้ากล่องเลย แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของของค่าย แล้วก็พื้นหลังเป็นสีดำคือพื้นหลังเป็นสีดำเนี่ยมันมันบ่งบอกให้ให้แสดงความรู้สึกให้เราเห็นว่าคือกลุ่มเนี้ยเขาทำงานอยู่เบื้องหลัง นะครับ ก็กว่าจะปรากฏตัวเห็นไหมก็คือต้องเป็นภารกิจลับ ที่แบบไอ้เจ้าไคโดเนี่ยมัน มันเรียกพวกพวกนี้มานะครับ มาช่วยในการปฏิบัติภารกิจนะครับ โอเคออกมาแล้ว นะครับ ออกมาเรียบร้อย ก็ ข้างในนะครับ ก็คือจะมีการห่อมาอย่างดีมากๆนะครับห่อมาดีมาก นะครับ ก็จะเป็นโฟมสีดำๆอย่างเงี้ยครับ แน่นอนครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ งานเรซินเนี่ย เอ่อข้อดีก็คือสวยงามอลังการ แต่ว่าก็มีข้อเสียอย่างเช่น อาจจะดูแลยากแล้วบวกกับว่า มันก็จะแตกหักได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเขาก็ถึงต้องห่อมาอย่างมิดชิดนะครับ เซฟมาอย่างดีเลย โอเคครับ ปึ๊บอ่า เปิดมาก็จะเป็นหน้านี้เลยครับ ก็จะเป็นช่อง นะครับที่ฝัง อุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ข้างในนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องให้ฝัง เข้าไป เดี๋ยวแอดก็จะ แกะเลยนะครับ แกะแล้วก็ประกอบเลย โอเค อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า มาอันแรกปึ๊บ ฐานครับ อืม นะครับ หน้าตาฐานประมาณนี้ อืม นะครับ สวยงามครับ ข้างล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ Black Studio ก็จะวางฐานก่อนนะ จะได้วางตัวได้ สเกลอะครับ สเกลของงานนี้นะจะเป็น สเกลเดียวกับ พี โอ พี เลยนะครับ แต่ว่า เรื่องของความสูงหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ ก็เวลาลองไปวางเทียบเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีว่า สเกลความสูงมัน มันใกล้เคียงกับตัวละครในเรื่องหรือเปล่า แต่ว่าคือผมมามองว่าวันนี้เราไม่ต้องให้ถึงขั้นใกล้เคียงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับ เพราะนั้นมันจะยากเกินไป นะครับ เอาเป็นว่าเราดูแล้วอ่ะมันวางเข้ากันแล้วมันสวยก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือมุมมองของแอดนะ เวลาจะ สะสมงานต่างๆพวกนี้ เวลาเวลาผมเสียบแขนเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็ แม่เหล็กก็จะดูดไปเลยนะครับ แม่เหล็กดูดเข้าไปเลย ทำให้ง่ายต่อการประกอบมากๆ แต่ยากต่อการดูแลรักษา เดี๋ยวขอดูช่องก่อน อ่า แล้วก็ต้องมีดาบนะเด็ก ดาบแล้วก็ด้ามดาบ เดี๋ยวหาหน้าก่อน หน้าเขาจะให้มา เออไม่ใช่หน้าสิ หัวนะครับ ส่วนหัวเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดสองหัวด้วยกันนะ เพราะว่าจะมีหัวลักษณะแบบใส่หมวก กับถอดหมวกนะครับ เพื่อนๆชอบแบบใส่หมวกหรือถอดหมวกมากกว่าก็สามารถเลือกตั้งได้นะครับ นี่ครับ นี่มีสองห้านะครับ สองหัวนะครับ ส่วนผมขอใส่แบบใส่หมวกก่อนแล้วกันนะครับ จะใส่แบบใส่หมวกก่อน เพราะว่าหมวกมันก็เท่เหมือนกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนจะใส่หัวนะครับ ใส่ให้น้องก่อนก็ได้ อ่า จริงๆ ก่อนจะใส่หัวต้องใส่ผ้าคลุมก่อนนะ ไม่นั้นมันจะ มันจะซ้อนกัน ส่วนอันนี้ อันนี้นะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเหรียญนะครับ ที่บอก บอกถึง serial number นะครับ ก็คือ เนี่ยครับ อย่างของ ของพาของเล่นไปเที่ยวเนี่ย ก็คือจะได้เบอร์ แปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตัวเลขข้างหลังจะเป็นทับนะครับ ทับบอกว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวในโลก ก็คืองานเนี้ยมันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตัวในโลกนะครับ แต่ว่าของแอดเนี่ยได้ตัวที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเลขสวยนะ ชอบนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขแปดนะครับ ชอบ โอเค อันนี้จะเป็นด้ามดาบนะครับ ก็เด็กจะมีจะชอบถืออาวุธ อาวุธสอง สองข้างด้วยกัน ก็คือจะมีดาบ ดาบกับขวาน ขวานแฉกนะครับ ดาบกับขวานแฉก อันนี้เขามีกิมมิคเพิ่มด้วยนะนิดหน่อย ก็คือเขาจะมีแขนอันเนี้ยครับ เนี่ยนะครับ มีแขนอันนี้ด้วย เอาไว้สำหรับยก เปลี่ยนเป็นท่ายก เดี๋ยวทำให้ดู นี่ท่ายก เดี๋ยวก่อนใส่ดาบก่อน ขอดูตัวอย่างนิดนึง โอเค นะครับ มือถือดาบ นะครับ มือจะถือดาบ แล้วเดี๋ยวขวาน เดี๋ยวขวานค่อยเป็นมืออีกข้างหนึ่งเวลาเพื่อนๆทุกคนต่องานเรซินเนี่ยแนะนำว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่าชิ้นส่วนบางทีมันบางๆแล้วมันอันเล็กนะครับ คือถ้าหล่นมาทีเนี่ยร้องไห้เลยนะ ต้องแบบใจเย็นในการต่อมากๆเลยนะ น้องถือขวานแล้วทุกคน ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ ก็ให้น้องถือแขนนี้เลยแล้วกันเพราะว่า แอดชอบ action นี้มากกว่านะครับคือยกดาบมาเตรียมป้องกันเออยังยัง ขาดอันสำคัญได้อย่างไร อันนี้คือผ้าคลุมคุณผู้ชม การ์ตูนเรื่องวันพีซเนี่ย ทุกตัวละครเลยหลายๆตัวละครนะต้องบอกว่าหลายๆตัวละครน่ะเท่มากๆเลยตรงที่ เขาจะมีพ็อปเป็นผ้าคลุมมาประกอบ นะคือพอมีผ้าคลุมนะใส่เข้าไปเนี่ยมันเพิ่มความ มันเพิ่มความแบบน่าเกรงขามขึ้นน่ะ นะครับมันเพิ่มความน่าเกรงขามขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะ ดังนั้นผ้าคลุมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ ก่อนใส่ผ้าคลุมต้องเอาหัวออกมาก่อน ตรงข้อต่อหรือว่า ข้อข้อที่เขาเอาไว้สำหรับให้เราเสียบเข้าไปเนี่ย แอดถือว่า เขา เขาทำมาได้ดีครับคือมันลงล็อกแบบเป๊ะเลยอ่ะไม่มีแบบ ไม่มีแบบเราต้องพยายาม พยายามดันพยายามแคะอะไรอย่างนี้เลยนะครับคือมันออกมาได้ลงตัวแบบเป๊ะมาก นะครับคือลงตัวแบบ ต่อตรงปุ๊บมันก็ดีดเข้าไปเลยนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับหนึ่งคนนะครับสำหรับ X D X Deck ของเรา นะครับก็เดี๋ยว มาดูรายละเอียดกันนะ นี่ ขอยกให้ดูนะครับต้องค่อยๆนิดนึง นี่เลย สวยนะสวยมาก คือบอกเลยว่า พีมาแล้วไม่รู้สึกผิดหวังนะครับ แล้วบวกกับแอดเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบ เอ่อทีมนี้อยู่แล้วครับกลุ่มหกล่องนภาเนี่ยเพราะว่าทุกคนทำ character ออกมาได้ ได้ดูเท่น่าเกรงขามหมดเลยนะครับแล้วก็มีสไตล์มีเอกลักษณ์นะครับอย่างเช่นไอ้เจ้าซาสกิอย่างเงี้ยครับก็เท่นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองก็คือน้องแบ็กมาเรีย นะครับจริงๆไม่ใช่ตัวที่สองสิตัวที่หกแล้วนะครับตัวที่หก ก็คือคนสุดท้ายนะครับปิดลายเรียกได้ว่าปิดปิดลายแบบ อลังการเลยนะครับปิดลายแบบอลังการ โอเคครับ ก็เรามาดูตัวที่ สองของคลิปนี้กันเลยนะครับ ปึ๊บ ก็แพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิม นะเป็นโฟมสีดำ ออกมาแล้วคุณผู้ชม ดีมาก คือ ยังไม่ยังไม่ทันเห็นของจริงเลยนะ แต่รู้สึกแล้วว่ามันต้องดีมากๆแน่ เดี๋ยวเราก็จะ วางกล่องไว้ตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ โอเค มาคุณผู้ชมมาดูตัวที่สองกัน เป็นตัวที่อลังการที่สุด ในหกคนเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ดูคลิปนี้อยู่นะครับชอบคนไหน ชอบคนไหนในกลุ่มหกล่องนภานะก็ มาเล่าให้ฟังนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับ หรือจะเข้าไปติดตามเพจนะครับไปพูดคุยกันก็ก็ได้ เดี๋ยวนะหาฐานก่อนแอดหาฐานก่อน โอเคเจอฐานแล้ว ก็จริงๆแอดเป็นคนที่สะสมงานวันพีซส่วนใหญ่ครับ จะสะสมงาน พี โอ พี ครับของวันพีซ แต่ทีเนี้ยก็เลยเลือกตัดสินใจเลือกเก็บงานนี้ด้วยเพราะว่า สเกลเข้ากันได้ดีนะครับถ้าเอามายืนคู่กับไคโดก็คงแบบ เป็นอะไรที่ฟินสุดๆโอเคอ่า เอาฐานตั้งก่อน แล้วก็หาตัว หาตัวหาตัว สเกลน้องน่าจะใหญ่ที่สุดนะ โอเค คุณผู้ชมเจอหัวแล้วครับ นี่หัวหรือผ้าไม่ใช่หัวสีผ้า อันนี้เป็นส่วนอ๋อเสื้อคลุมเดี๋ยวก่อนนะ จะค่อยๆเอาออกมาเรียงนะเพราะว่าเดี๋ยว ไม่งั้นเราจะต่อยาก อันนี้น่าจะเป็นส่วนโบครับส่วนโบ อ่ามาดูเบอร์ครับ นะระหว่างหาเจอเบอร์พอดีโอ้ได้เบอร์สวยได้เบอร์สวยด้วย นะครับนี่ แอดได้เบอร์ สิบสองครับอ่าได้เบอร์สิบสองนะครับเป็นตัวที่ผลิต serial number ตัวที่สิบสองจาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปดตัวทั่วโลกนะครับ limited จัดๆเลย แต่ว่าอย่างงานของ Black Studio เนี่ย จากที่แอดสะสมมา มาสี่ตัวแล้วในลายเนี้ย เขาเขาไม่มีขาตั้งให้นะขาตั้งเหรียญ ซึ่งปกติบางทีเขาจะมีขาตั้งให้ใช่ไหม เขาจะมีขาตั้งให้เราตั้งเหรียญน่ะว่าตัวนี้เป็น serial number ตัวที่เท่าไหร่แต่ว่าจากที่ดูแล้ว งานนี้ไม่มีนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้ามีแล้วมันซ่อนอยู่ตรงไหนแอดหาไม่เจอก็ต้องขออภัยด้วยนะ แต่คือแอด แกะมาดูแล้วดูหลายซอกหลายมุมแล้วมันไม่มี อ๋ออันนี้คือส่วนคุณผู้ชมมีส่วนสิบแปดเอ่อสิบแปดบวกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวแอดจะขออนุญาตประกอบ ประกอบแบบ ที่ที่ไม่โป๊แล้วกันเนาะ โอเค ตอนนี้ยังหาลำตัวไม่เจอนะ อ๋อเจอส่วนหัวแล้ว อ่า ลงล็อกพอดี แล้วก็น้องมีโบ ส่วนอ่าผ้าคาดเอวใช่ไหม แหมเรียก เรียกซะ ว่าเป็นโบเลยนะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ไว้ติดทีหลังดีกว่า เป็นมีเป็นแม่เหล็กนะดูด อ๋อไม่ใช่อันนี้สิ อันนี้อ่า แล้วก็น้องต้องมีปอยผม ตรงปอยผมอะครับก็คือ ต้องใช้กาวดินน้ำมันติด นะครับไม่นั้นไม่อยู่ เนี่ยคุณผู้ชมดู อุปกรณ์แบบว่า เยอะแล้วก็บางนะค่อนข้างบาง แล้วก็มีเขาอีก นี่ เขา แล้วก็มีปิ่น อุปกรณ์น้องทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อุปกรณ์เยอะที่สุดเลยนะ รายละเอียดแล้วก็อุปกรณ์เยอะที่สุดใน ห้าคนที่ผ่านมาหกคนนะคนนี้คือคนที่อุปกรณ์เยอะที่สุด ก็คิดว่าน่าจะอุปกรณ์ทุกอันน่าจะเอาออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแอดก็จะ ค่อยๆทยอยประกอบ นะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยประกอบ บอกเลยคุณผู้ชมว่า มันต้องใช้สมาธิสูงมาก ขอมาเรียงไว้ก่อน อ่ะโอเคเรามาต่อกันต่อ อืม คุณผู้ชมต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ เพราะว่า อยากจะบอกว่า ถ่ายแล้วต้องคอยดูไปด้วย ต้องคอยดูรูปกล่องไปด้วย เป็นแม่เหล็กดูดนะ ก็เลย ก็เลยแบบว่า เราวางให้ตรงข้อเท่านั้นแหละครับ มันก็คือจะดูดเข้าไปเลยนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวต้องประกอบตรงผมตรงหัวนิดนึง นะครับ ดูอย่างรูปรูปตัวอย่างนี่ครับ ตรงผมตรงหัวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ เยอะมาก เอามาวางใกล้ๆซะเลย จะได้ดูง่ายๆ ต้องมีกาวดินน้ำมันด้วยนะครับในการต่อ ผ้า อ่ะ รู้สึกว่าเขาจะเรียกกันว่าผ้าโอบีหรือเปล่านะครับ ถ้า แอดเรียกผิดขออภัย ปึ๊บ เหลือแต่ส่วนหัวแล้ว เหลือแต่ส่วนหัวเดี๋ยวก่อนนะ ต้องละเอียดจริงๆคุณผู้ชม อ่า ส่วนหัวเสร็จแล้ว ส่วนที่ยากที่สุดเลยเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะ ขาดอีกชิ้นหนึ่ง โอเค คุณผู้ชมในที่สุดก็เสร็จแล้วเหลือแค่ใบนะครับ ให้น้องถือนี่ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ ใช้เวลาในการต่อพอสมควรเลยนะ เพราะว่า รายละเอียดบนหัวน้องอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องใช้กาวดินน้ำมันติด โอเค ส่วนใหญ่อย่างงานเรซินนะครับ หลายๆหลายๆชิ้นเลยอ่ะก็คือ นอกจาก นอกจากว่า จะต้องมี ส่วนที่เขาทำเป็นแม่เหล็กติดแล้วอะครับ เขาก็ต้องทำให้เรา มีกาวดินน้ำมันนะครับเอาไว้ให้เราสำหรับต่อด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันจะต่อมันจะต่อมันไม่ติดนะครับมันจะไม่แน่น นะครับอย่างชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ยเขาจะต้องใช้กาวดินน้ำมันติด แต่ว่าถ้าเป็นชิ้นส่วน ใหญ่ๆนะครับชิ้นส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนไหนเขาจะทำเป็นแม่เหล็กให้เราไว้ติด อยู่แล้วดังนั้นก็ ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับถ้าแบบว่าจะ สะสมงานลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่โดยปกติก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อตั้งใจว่าจะเล่น ลายเนี้ยนะครับ ก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ออกมาเยอะมากๆให้เราเลือกโอเค งั้นก็ ปึ๊บ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ กับน้องเด็กมาเทียบขนาดกัน นะ อ่า ก็เท่าที่เห็นนะครับสเกลก็คืออย่างอย่างเด็กเนี่ยก็คือจะสเกลเท่ากับ ตัวอีกสี่คนที่เหลือก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าอย่างน้องแบล็กมาเรียเนี่ย ก็จะตัวสูงใหญ่กว่า ปกติทั่วไปนะครับโอเคทีนี้โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็เสร็จแล้วสำหรับงานนี้นะของน้องแบล็กมาเรียรายละเอียดจะจะเยอะก็เลยใช้เวลาในการต่อพอสมควรนะครับอย่างบนหัวน้องเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ จริงๆจุดเด่นของของ ชุดนี้เลยนะครับอย่างน้องแบล็กมาเรียเนี่ยจะสามารถ ชุดเอาชุดตรงนี้คือออกได้เลยนะครับส่วนตัวเนี่ยตัวลำตัวเขาไม่ได้มีให้เปลี่ยนนะก็คือมาเป็นตัวเดียวเลยนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะเอาชุดตรงนี้ออกหรือไม่เอาออกนะครับแต่ว่าแอดขอขอใส่ให้น้องแล้วกันเนอะโอเคงั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็คือนะครับก่อนจบนะครับ เอ่อเซตเนี้ยจะ สวยมากขึ้นนะครับถ้าคุณมีอันนี้ นี่ นะครับ ถ้าคุณมีอันนี้ นี่อันนี้เป็นงานโปสเตอร์นะครับจากงานจับฉลากวันพีซเซตล่าสุดนะครับก็คือจะเป็นเซตเอ่อ Battle ที่วาโนคุนิเนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือชื่อเซตนะ เออ เนี่ยถ้าเกิดคุณมีอันนี้นะครับ คุณมีโปสเตอร์แข็งอันเนี้ย จะทำให้การวางโมเดลของคุณเนี่ยนะครับใครที่สะสมลายวันพีซนะครับจะทำให้โมเดลของคุณเนี่ยสวยขึ้นแบบ เห็นภาพชัดเป็นกองเลยนะครับยิ่งคุณเอาไปวางไว้ในตู้อย่างเงี้ยนะครับแล้วพื้นหลังเป็นน้องอย่างเงี้ยครับยิ่งแบบสวยมากๆนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถ ติดต่อเข้าไปที่เพจพาของเล่นไปเที่ยวได้เลย นะครับมีสั่งเข้ามาเหลือเยอะพอสมควรนะครับสำหรับงานจับฉลากที่เป็นโปสเตอร์นี้ มีหลายลายเลยนะนี่ ครับมีหลายลายเลย นี่อันนี้ของ อันนี้เจ้าไคโดนะครับ นี่ อันนี้ก็หกล่องนภานะครับ เพื่อนน้อง นี่น้องมาเรียนะครับ คือเป็นงานจับฉลากที่เขาทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ พวกงานรองๆที่ไม่ใช่ figure นะ ก็คือสวยไม่แพ้กับ งานไหนๆเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นเป็นเอ่อชุดที่เป็น battle ที่วาโนคุนินะครับ รับรองว่าเอาไปวางคู่กับโมเดลที่คุณมีเนี่ย มันจะ ช่วยทำให้ มีมิตินะครับในการตั้งโชว์มากขึ้น โอเค งั้นก็ วันนี้ก็คือขออนุญาตจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Toysgotravel นะครับ หรือว่าเพจพาของเล่นไปเที่ยวนะครับโอเค ถ้าจะให้ดีก็คือกดปุ่ม นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย นะครับ แล้วยังไงเข้าไปพูดคุยนะครับ กันได้ที่เพจพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ